ดูดวงราศีกุมภ์ รายสัปดาห์ประจำวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนเมษายน สองห้าหกหก วันที่ แปด ที่ เก้า หากท่านใดที่ต้องทำงานอยู่มีความตั้งใจที่จะทำงานให้เสร็จ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ หรือบางท่านต้องเดินทางไกลก็จะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง หรือบางท่านก็จะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น แต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าเสี่ยงจนเกินไป หรือบางท่านวันนั้นคุณก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร วันที่ สิบ สิบเอ็ด การงานทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จและราบรื่นดีค่ะ ท่านใดที่รอฟังข่าวดีคุณก็จะได้รับความสำเร็จในวันนั้น สิ่งที่คุณแพลนเอาไว้จะสำเร็จตามเป้าหมาย ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า หากคุณต้องเดินทางก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะคนเยอะหรือได้เจอคนที่นิสัยไม่ดี แนะนำว่าให้อยู่บ้านดีกว่า หรือพบปะเฉพาะแค่ญาติพี่น้องคนรู้จักเท่านั้น ด้านการเงินของคุณก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาเงินสะพัดดีมากค่ะด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตามอกตามใจซึ่งกันและกันดียังรักกันดีอยู่สำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือทำความรู้จักกันมากขึ้น ส่วนด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกแขนขาปากฟัน หรือบางท่านอาจจะเป็นภูมิแพ้ หากไม่จำเป็นก็อย่าไปข้างนอกเลย เพราะว่าอาจจะไปเจอน้ำไม่สะอาดหรือว่าอาหารไม่สะอาด หรือเจอคนเมาคนพาลนะคะ